สวัสดีวันที่2ที่โอกินาว่า วันนี้เราตื่นสาย ตื่นนี้รีบล้างหน้าแปรงฟันจะรีบลงไปกินข้าว ข้าวอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์ เป็นรอบรอบรอบ ก็คือเราจองรอบ 8:30 ถึง 9:30 เอาไว้
Yes. นี่มุมโอกินาว่าเขาเราจะนั่งข้างนอก แต่ว่าร้อน เลยขยับเข้ามานั่งข้างใน ก็ได้มุมนี้แทนไง
ตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหารของโรงแรม ชื่ออะไรนะอีกทีนี้
ไรคอมคริสตัล
ครั้งแรกเหมือนกันนะที่กินซาบะเป็นอาหารเช้าเหมือนกัน แล้วก็เป็น American breakfast ทั่วไปคราวนี้ก็คือถือว่ามีกันแค่3คน มีเรา มีพี่เต้ย มีน้องอ้อม พี่ฝ้ายยังไม่ตื่นเลย
อาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่
อ๋ออาบน้ำอยู่ แหมมีการปกป้องด้วยนะ โอเค งั้นเราเหมาข้าวก่อนแล้วกันนะ โอเค พร้อมครับขึ้นรถเลย
นี่จ้า ไม่อยากจะอวดพวงกุญแจชินจัง 1,300 เยนตะแดง มันมืดนะ แต่เธอจะมองเห็นความน่ารักของมัน จากภายในเหมือนเรา สติกเกอร์ 480 เยน สติกเกอร์ ชินจัง แต่ไม่มีมารุโกะ บาย
Love is love. Adios.
Would you like English, Chinese, Korean, French?
English.
English, okay.
นี่คือป้ายอะไรฮะ
นี่เป็นป้ายที่แสดงว่าที่นี่นาคากูซุกุโจไซเนี่ย ติด World Heritage ของ UNESCO ค่ะ กำลังสะสมอยู่ว่าจะไปให้ครบ ไม่รู้ว่าสามีจะพาไปครบเมื่อไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าสามีจะพาไปครบเมื่อไหร่อ่ะ
จะคบกับใครอีกอะ
เปลี่ยนเรื่องเฉย
Love is love. Love is
ตอนนี้เราเป็นที่มรดกโลกครับ เรามาเที่ยวกันแล้วก็ถือว่าเป็นที่แรกของวันที่2เราจะขึ้นไปดูมรดกโลกกันไม่รู้ว่าหน้าตามรดกโลกของที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง ตามไปครับ
อือฮะ
ตรงนี้คืออะไรอะครับผม
เขาบอกว่าเป็นจุดที่มันไม่แน่ใจว่าเป็นการขุดไปเพื่อทำอาวุธหรือเปล่า คือปราสาทเนี่ยมันเคยเป็นของผู้ปกครองอาณาจักรริวกิวอะครับ แต่ว่าในข้อมูลก็ยังบอกว่าไม่ชัดเจนเหมือนกันว่าเขาขุดไปทำอะไรนะจ๊ะ
Real talk.
Real talk. Real talk. Real talk.
ร้านตรงนี้หรือตรงนั้น
นั่งเงี้ยอันนี้แหละหลังจากที่เราออกมาจากมรดกโลกแล้วเราก็จะมาทานข้าวกันจริงๆเรามีคู่มือมาแต่บอกว่าขับรถผ่านเจอร้านร้านนี้ซึ่งไม่มีภาษาอังกฤษอีกแล้วมีป้ายคุณลุงคนหนึ่งถือจานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็รูปตรงนู้นดูไม่ออกว่ารูปอะไรแล้วมั่นใจว่าที่นี่น่าจะเป็นร้านอาหาร local ที่มีแต่ภาษาญี่ปุ่นทุกคนพูดภาษาญี่ปุ่นไม่มีภาษาอังกฤษ ถ้าเราโชคดีเมนูจะมีรูปแต่ถ้าโชคไม่ดีมีแต่ภาษาญี่ปุ่น ไปเปิดกล่องสุ่มอาหารกันดีกว่า
ไปค่ะ เหมือนในชินจัง
Real talk. Real talk.
เป็นประสบการณ์การมาโอกินาว่าครั้งแรกเจอกับซอสสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวชิมก่อนนะ
โอ้เยอะมาก
เปล่าพี่ถามพี่เต้ยจะแจมไง
แกมันเหมือนเหล้าที่มีพริกอะเผ็ด ดูความยิ่งใหญ่อลังการของเนื้อนะครับ
หมู
หมู ว้าวมีหมูอยู่4ชิ้นยักษ์ไซส์ M โอ้ย ซึ่งเป็นราเมงอะไรก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบ signature ของร้านเนี้ยว้าวหมูอร่อยมากเลยอ่ะ เขาบอกว่ามาโอกินาว่าต้องกิน มะระ ไอ้
ที่นี้เมืองมะระแล้วเราสั่งมะระผัดไข่ มีเต้าหู้ด้วยเต้าหู้ชิ้นหนึ่งนี่ ของมะระดูขมอ่ะ
ไม่ขม
เหรอ
เขาทำมะระไม่ขม แต่เขาเหมือนหน้าตามะระเหมือนแบบเป็นมะระขี้นกแต่ใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ขม
ดีดี
เราอุตส่าห์สั่งแบบไซส์ S
ไม่ทำภาพเลย
อันนี้คือน้ำซุปที่ได้มาจากมะระผัดไข่ก็ยังเป็นเส้นโซบะในน้ำซุปเราเพิ่งกินข้าวเสร็จครับจากร้านอาหารญี่ปุ่นเมื่อกี้อร่อยมากแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลต่อเดี๋ยวให้พีเตอร์เป็นคนขับเราจะไปที่ EKE Island ใช้เวลาเดินทางจากโซบะเมื่อกี้ครับไปถึงที่ตรงที่เกาะนั่นนะประมาณ1ชั่วโมงซึ่งเราจะหลับกันไปโอเค
Love is love. Love is love. Adios.
เราเข้าไปดูแล้วเราถ่ายรูปออกมาก่อน เข้าไปก่อน2คนหรือก็ช่างมันเข้าเถอะ400 เยนแล้วค่า sightseeing ก็คิดตังค์เพิ่มอีกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อถ้าว่ายน้ำ
Sightseeing
sightseeing only
Four person, 800. Together, separate, together, okay. Today open, go left side, left side open.
Okay, left side.
Yes. Again, four person, ticket you see. Thank you. ありがとうございます。じゃあ、please go left side. ありがとうございます。
ตรงจุดแรกครับค่าเข้า 400 เยน แต่เกิดว่าอยากเล่นทะเลข้างหลังเนี่ยต้องเสียค่าเล่นน้ำหรือค่าแตะน้ำทะเลตรงนี้อีก 100 เยน เราไม่เลือกที่จะแตะน้ำทะเลเราเลือกที่จะเข้ามาถ่ายรูป เข้ามาถ่ายวิดีโอ แล้วก็มาดูว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างถือว่าเป็นจุดแรกนะ ก่อนที่เราจะไปดูจุดอื่นๆ
พอมา beach ใหม่ชื่อมามาซังบีช
โห
จ๊ะเอ๋ได้ยินเสียง
ที่นี่แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่เต็นท์
มามาซังบีช
ก็คือมาว่ายน้ำอย่างเดียว
คนละ500 เยน
มันอะ
โอ้เย็นมาก เห็นเต็นท์ตรงนั้นไหมค่าเช่า 2,000 เยนต่อหนึ่งวันทะเลโอกินาว่า
อ๋อมันติดนี่ไงอ้อมไปแกะตรงปลายมามันเลยเอาใหม่ เจ็บไหม
เน็ตนะ
หาไม่เจออะเจ็บอะเจ็บอะหาที่เจ็บอะหาแล้วมาเป็น
ประมาณหนึ่ง ทะเลโอกินาว่าสวยมากค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าชอบความเป็นส่วนตัว อยากมาลองทะเลที่โอกินาว่าโอโดมาริบีช500 เยนต่อคนค่าเข้า มีที่นั่ง มีเต็นท์ มีที่อาบน้ำเล่นน้ำเสร็จก็มามีคุณลุงคุณป้าอยู่2คนฮะ คอยเฝ้าอยู่ บ๊ายบาย
บาย さよなら
บ๊ายบาย さよなら บ๊ายบาย
Real talk. Real talk.
Real talk.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยากินิกุโกเอ็นนะครับ เป็นร้านที่มีแฟรนไชส์เยอะมากในโอกินาว่าต้อง search ดูแล้วร้านนี้เป็นร้านเดียวที่มันมีทั้งหมูและเนื้อ ซึ่งอีนี่เป็นคนเดียวที่ไม่กินเนื้อไง ตอนนี้รอคิวก่อนเพราะว่าข้างในคิวเยอะมากเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ per person all food seafood and
ซีฟู้ดเราไม่เอาไง
sirloin steak
เพราะว่ามันอันนี้หมูอย่างเดียวนี่เนื้ออย่างเดียว
Real talk.
อยู่ที่ร้านโกเอ็นยากินิกุเรามากิน all you can eat ก็ไม่รู้ all you can eat ยังไงนะแต่ว่ามันเป็นเซ็ตมันก็จะมี1,900 1,900 เยนก็จะมีหมูอย่างเดียวแต่เนื่องจากเพื่อนที่เรามาด้วยพี่เตอร์พี่ฝ้ายอยากกินเนื้อก็เลยจะกระเถิบขึ้นมาเป็น2,300แต่รวม VAT แล้วก็จะเป็นแบบ2,500อะไรอย่างเงี้ยสองคนราคา2,000คนสองคนก็จะเป็น5,060 เยนเย่
Talk the talk. Walk the walk.
ร้านนี้อร่อยมาก confirm ชอบกินปิ้งย่างเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เหมือนบ้านเรามาเลยนะ very good เราจะมาซื้อของ เพราะทุกคนต้องการซื้อของฝาก และเราอยู่ที่ห้างดองกี้ ไม่เคยเข้าดองกี้ครับที่เมืองไทยมีดองกี้ก็ไม่เคยเข้าครับ แต่เขาบอกว่าดองกี้นี่คือห้างละลายทรัพย์ ผมพร้อม ผมจะไปละลายทรัพย์ในดองกี้แล้วครับ ไปครับ เราเดินไปเอาถุงแป๊บเดียวถามหน่อยนี่ซื้ออะไรเนี่ย นี่ของฝากแม่เหรอ
ถุงใส่ของฝากต้องมีของต้องมี อันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลัง
จ้ะโอเค
Welcome to Japan ตลกเนี่ย สามคู่998 เยน เหมือนกันไม่ได้เลย นี่ คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียว แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาเนเน่ดีหรือว่าจะเอาเปลี่ยนใจแหละ เอาชินจังกับชิโร่ดีกว่า
ไหนเหรอ แหมเจอแหล่งเลยนะ
ฮะ อะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยอันนี้กุญแจบ้าน
อันเนี้ย
โอ้ยกุญแจรถ กุญแจบ้านนี่กุญแจรถ แต่เนี่ยเราก็มีอย่างนี้แล้วนะเนี่ย แบบนี้แล้วอ่ะ
แต่บ้านมันจะลดมันจะร้านเพื่อหายสำรองตีเงินไทยตกอันหนึ่งประมาณ30 กว่าบาทเอง
เหรอ
เออ
เอา30 บาทอุ้ย อันนี้จำเป็นหรือเปล่า ใส่ของ ไว้ใส่ทิชชู่
สรุปว่าไง
สีเหลือง
โอเค เป้อะเป้เอาไหม
เอามีแท็กกระเป๋าหรือยัง
ยังเลย อะไรอ่ะ
เนี่ยแฟ้มใส่เอกสาร
ขอดูหน่อยไหนเอาไหน
เอาอันนี้
อันนี้นะ มีคนบอกว่าจะไปซื้อของที่จำเป็นนะดูนะนี่คือของ ที่จำเป็นที่เราช้อปปิ้ง ครับอันนี้คือเป็นอะไรครับผม
เสี่ยงดวงค่ะ
อะไรขึ้นตุ๊กตาต่างหากมีฝีมือเปล่า
ไม่มี
ตัวนี้เท่าไหร่
100 เยน
ไม่
ลุย
เฮ้ย ได้วะ เฮ้ยไหนบอกไม่มีฝีมือไง เอามาหนาไปเลยนะ
แทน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 แท
เฮ้ยมันได้เลย
น